ตอนนี้มันเป็น Ep สามนะ ตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้ว <coughs> นะ เดี๋ยวเราก็จะเอ่อเนี่ยใส่ ใส่พานพัดลมใส่พัดลมนะ เอ่อไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนประกอบ เพราะว่า มาคลิปที่แล้วอ่ะเจ้าโลกอ่ะช่างถ่ายดูแล้วอ่ะ เอ่อ ทำวาล์วเช็ควาล์วหัวฉีดอะไรเนี่ย เอ่อเจ้าโลกอ่ะ ถ่ายลงไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูเจ้าโลกตัวนี้ตัวเดียวกันนะ แต่ไอตัวนี้ช่างจะถ่ายให้ดูตอนที่ว่าประกอบเฟือง ก็ดูไปแล้วนะ เนี่ยประกอบเฟืองชุดเนี้ย <coughs> อืมเจ้าโลกไม่ได้ประกอบเฟือง เจ้าโลกรู้สึกว่าตอนนั้นจะเปลี่ยนเอ่อชุดปอก ชุดปอกแล้วก็ปั๊มหัวฉีด แต่ตอนนี้เจ้าโลกก็จบแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะ แต่ก็เหลือมาเก็บงานนิดหน่อยเอ่อ เอ่อแหวน ทองแดงหัวฉีด มันไม่ใช่ของมัน ตอนนั้นช่างก็หาไม่ได้ เราก็รีบส่งงานให้ใช้ ตอนนี้เจ้าของเขาแจ้งว่ามันมีอาการฟิตฟิตแต่ยังใช้ได้อยู่ฟิตฟิตอะไม่ใช่เครื่องแน่นนะฟิตฟิตอะฟิตฟิตอะคือมันรั่ว เขาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆเขาจะเอามาให้ช่างเปลี่ยนแหวน <laughs> แหวนทองแดงนะไอหัวฉีดมันจะมีแหวนทองแดงเล็ก ๆ อยู่นะ ก็ <coughs> ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวก็จะติดเครื่องให้ฟังว่าหลังจากประกอบเสร็จเครื่องมันจะเป็นยังไง เสียงมันจะเป็นยังไงนะ อ่า ก็ติดตามช่างชาตินี่เจ้าพลังนะ แต่เขาเปลี่ยนฝามาเป็นอ่า เจ้าโลก ก็คือส่วนมากก็จะแปลงเป็นเจ้าโลกอ่ะมากที่สุดเพราะเจ้าพลังเขาก็กลัวมันอ่ะพลังเยอะเกินไง อืม พลังพังพังพังเนี่ยนะแต่ว่าเครื่องเขาดีก็ไม่ใช่พังพังนะช่างเคยซ่อมแล้วว่าเอาอยู่ ซ่อมครั้งหนึ่งก็ไอ้เจ้าพลังเนี่ยช่างเคยซ่อมได้หกเจ็ดปี อ่าเดิมๆนะเจ้าพลังหกเจ็ดปีก็ถือว่าคุ้ม แต่ว่าบางคนเขาซ่อมกันแล้วมันพังพังอย่างเดียว ช่างก็ไม่เข้าใจ แต่เจ้าพลังก็พลังสมชื่อ อืม แล้วเรามาดูกันว่า หลังจากเปลี่ยนเป็นเจ้าโลกแล้วจะเป็นยังไง เสียงจะเป็นยังไง แต่สำหรับช่างนะ เจ้าพลังหรือเจ้าโลกน่ะ มันก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรน่ะ ซ่อมให้ถูกวิธีนะ แก้ไขให้ถูกสูตร มันก็ใช้ได้ เพราะว่าวิศวะเขาออกแบบมาดีอยู่แล้ว แต่ที่มันไม่ดีเพราะว่าช่างเขาซ่อมแบบ ก็ไม่ได้ว่าช่างด้วยกันหรอกนะ แต่ช่างอยู่กับพวกเครื่องพวกเนี้ยมาหลายปี สำหรับสูบเดียวเนี่ย ไม่ว่ายันมาคูโบต้าช่างซ่อมมาก็หลายปีอยู่นะ ก็ไม่บอกว่ากี่ปีอะตั้งแต่เรียนจบมา สี่สิบ น่ะ ลองคิดดูแล้วกัน ช่างศึกษาเรียนวิชาช่างมาพศ สี่สิบ พศ สี่สิบ ก็ยุคนั้นยุคของวัยรุ่น เก้าสิบ นี่แหละ ช่างคือยุค เก้าสิบ อายุไม่ต้องถามหรอกว่าอายุเท่าไหร่ ก็ไล่เอาเองแล้วกัน ตั้งแต่ สี่สิบ เนาะ แล้วก็อยู่กับพวกนี้มาตั้งแต่นั้นเลย จนตอนนี้มันพศอะไรแล้ว ช่างก็เข้าใจพวกเขาดี อ่า พวกเขาดีแล้วกันอย่าเรียกมันเลย เพราะเขาก็มีชีวิต เครื่องก็มีชีวิต ช่างสามารถคุยกับเขาได้ ว่าเขาต้องการอะไรเขาอาการอย่างเงี้ยเขาเจ็บตรงไหน ช่างก็จะรักษาเขาเพราะว่า <coughs> ถ้าเรารู้จักเขาเขาก็สามารถฟื้นชีพคืนขึ้นมาได้ เศษเหล็กทำไมวิ่งได้ ก็เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงนะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ <coughs> ตอนนี้ช่างก็ทำการติดเครื่องแล้วนะ เนี่ยยันม่าเจ้าพลัง นะ หลังจากที่ดูอ่า อี พี สองตอนนี้น่าจะเป็น อี พี สาม ก็ <coughs> ยันม่าเดินเบาได้ขนาดนี้นะ ก็คิดดู ปกติยันม่าไม่เบาได้ขนาดนี้แต่ว่าช่างก็จัดการมันได้เพราะว่ามันต้องการอะไรช่างก็ให้มัน ให้เขาแล้วกันพูดมันก็ไม่เพราะเพราะว่าเขามีชีวิตนะ เขามีบางอย่างที่ว่า <coughs> สามารถพาเราไปได้ ในที่เราอยากไป สมัยก่อนช่างยุคเก้าสิบช่างก็เอานี่แหละรถไถนี่แหละไปเที่ยวไปเที่ยวงานเนาะ มีงานประจำปีก็รถไถเนี่ยไปพาไปหลายคนสิบคนยี่สิบคนก็พากันไปแต่ตอนนี้มันหมดยุคแล้ว มันก็เหลือแต่รถกระบะละที่เราพาเราไปนะ อ่าอาจจะเป็นรถกระบะรถเก๋ง แต่ตอนนี้ก็ <coughs> เสร็จเรียบร้อยยังไม่ใส่ท่อนะ อ่าท่อยังไม่ใส่เพราะว่า มันมีงานอีกหลายคันที่ต้องทำเดี๋ยวต้องพาลูกพี่เข้าเข้างานก่อนลูกพี่ตอนนี้ยังไม่เจ็ดโมง อ่าเพราะช่างทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องติดประกอบเสร็จแล้วให้ลูกพี่เก็บงานแล้วช่างก็ทำคันอื่นต่อไปอ่า นี่คือยันม่าเจ้าพลัง แล้วก็แปลงเป็นเจ้าโลกอ่ะเปลี่ยนมุมมั่งเดี๋ยวเบื่อ เนี่ย ก็เปลี่ยนฝาเป็นเจ้าโลกนะ ก็คือถ้า <coughs> เจ้าพลัง อ่าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสามเหลี่ยม แต่เขาแปลงเป็นเจ้าโลกมันจะอยู่ตรงนี้นะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด อะไรใช้ตัวเดียวกันอ่าก็ทำการอ่า <coughs> ล้างไส้กรองนะล้างไส้กรองเปลี่ยนซีลน้ำมันไอเปลี่ยนซีลมือหมุนนะเปลี่ยนซีลมือหมุนนะแล้วก็ซีลข้อซีลข้อก็อยู่ข้างนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว อ่าถ้ามาหาช่างก็เปลี่ยนหมดนะ ถ้าเข้าร้านช่างแล้วไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เรื่องแพงเรื่องถูกเอาหอให้จบ แล้วก็เปลี่ยนอ่า <coughs> สเก็นหม้อน้ำ ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันแข็งก็ผุช่างขี้เกียจไปเก็บงานไม่มีเวลาออกนอกสถานที่นะ แล้วไอ้นี่อ่าสายน้ำมันไหลกลับยังไม่ใส่นะ เนี่ยยังไม่ใส่เนี่ยมันจะมาเข้าตัวนี้นะเข้าตัวนี้ก็ไหลมานี่ ตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกพี่มาเก็บงานถ้าแปดโมงเดี๋ยวพี่เข้างานตอนนี้ก็แม่บ้านก็หมอนัดอ่ะอนามัยอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปดูแม่บ้านก่อน ตอนนี้ก็ให้ดูว่าเออมันจะเป็น อี พี สามนะหลังจากก็ดูการประกอบเฟืองแล้วก็น่าจะเข้าใจก็ไม่มีอะไรนะถ้าประกอบถูกยันม่าก็สามารถเบาได้อ่าไม่ต้องไม่ต้องไปเร่งตั้งสูงขนาดนั้นเนี่ย ยันม่าก็ตอกตอกนี้ได้เสมอนะ ก็มาตั้งสายพานเนี่ยเนี่ยลูกปืนลูกรอก นี่คือชุดลูกรอกนะเนี่ยลูกกลิ้งเนี่ยก็เปลี่ยนให้เขาอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนให้เขาซะ เอ่ออย่าไปเอาไว้ ถ้าเรามาเก็บงานที่หลังเราจะเสียเวลาเดี๋ยวให้ดู อ่าเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย อืมเนี่ย เออเนี่ย ถามว่าแตกไหมมันยังไม่แตกหรอกแต่จะรอให้แตกทำไม ถ้าเขาเอาไปใช้แล้วมีปัญหาเราต้องตามไปเก็บงานมันเสียเวลาเปลี่ยนให้เขาทีเดียวจบนะ ก็ที่ว่าเขาทำมาแล้วมันไม่จบก็คือหลายอย่างเราช่างมาไล่ดูใหม่นะ คือเอ่อเขาเรียกว่า ให้กลับสภาพเดิมนะ อืมเขาเป็นไงก็เขาเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเขาทำมาก็ไม่รู้เขาทำไงก็แล้วแต่เขาเราไม่พูด นะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ อ่า ก็ถือว่าเสียงนี้ก็คือสมบูรณ์ตัดง่ายครับทีเดียวติดเลย ก็ ไม่ว่าคูโบต้ายันมาก็มาหาช่างชาติได้ถ้าใครอยากจะให้ซ่อมถ้าใครซ่อมแล้วมันเป็นยังไงอาการเป็นไง ก็ตามหาแล้วกันนะช่างชาติบึงแวง ไอ้คำว่าบึงแวงเนี่ยก็ไม่รู้อยู่จุดไหนของโลกมนุษย์นะ ตามหากันดูแล้วกันว่าช่างชาติบึงแวงอยู่ที่ไหน ก็ บอกใบ้แล้วกัน เหนือตอนล่าง อยู่จังหวัดไหนช่างชาติคงไม่บอก เพราะช่างชาติเข้าป่าแล้วก็คือจะปิดตัวนะ แต่เข้าป่าแล้วปิดตัวก็ปิดไม่ได้เพราะว่า คนเคยทำงานก็คือทำงาน ถ้าผลงานออกมาเขาต้องรู้จักแต่ช่างชาติก็ไม่อยากให้คนรู้จักหรอกตอนนี้ก็ ตั้งแต่เก้าเอ่อเก้าศูนย์ ตอนนี้ก็พศอะไรล่ะอายุก็เยอะแล้ว นะ ก็เหนื่อย แต่ก็มีลูกพี่ช่วยอยู่ตอนนี้ลูกพี่ก็คือ <coughs> ลูกพี่ลูกน้องแหละก็ถือเป็นน้องกันนะ ไม่งั้นช่างชาติแล้วคงปลดเกษียณแล้ว แต่ว่าอายุยังไม่ถึงหกสิบยังไม่ได้เงินเดือนก็คือยังต้องทำงานต่อไปอ่านะตอนนี้ก็คือยันมาเบาขนาดนี้เดี๋ยวจะลองเบาให้ดูว่าจะเบาได้อีกไหมเดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าจะเบาได้อีกไหมนะดูนะ อ่าลองดูว่าจะเบาได้อีกไหม อ่าเบาได้แค่นี้นะครับดับแล้วนะ ตอนนี้ก็เอ่อมันมีงานต้องทำ มีตัวนี้แล้วช่างก็ต้องรอประกอบเนี่ยไอ้เนี่ยงานเก่าเนี่ย เนี่ยนะทำทำโครงนะแกถอยหลุดนะไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ยันมาเนี่ย ทีเฮดเนี่ย นะ ไอเนี่ยทีเฮดเจ็ดห้าเนี่ยนะอะไรก็ล้างไว้แล้วลูกพี่ก็ล้างไว้รอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นะ เดี๋ยวก็จะมา <coughs> ถ่ายให้ดูนะว่าหลังจากติดแล้วมันจะเบาได้เป็นไงแรงขนาดไหนแต่ตัวนี้ก้านยาวนะ เนี่ยก้านจะยาวกว่าไอ้เจ้า เจ้าพลังเจ้าโลกตัวนี้จะก้านยาวนะที่ช่างบอกว่าลูกเล็กก้านยาวเนี่ย เพิ่มพลังมหาศาลเนี่ยคือตัวนี้นะก้านเนี่ยเขายาวมากเลยเทียบกันแล้วนะยาวจริงยาวกว่าเยอะเลยยาวกว่าประมาณนี้อ่ะนะยาวประมาณนี้ เนี่ยไส้กงไส้กองที่ถ่ายให้ดูนะถ้าใครติดตามนะ คลิปที่แล้วนะแล้วฝาสูบยังไม่ทำแต่ช่างซื้อวาล์วมาแล้วนะ ซื้อวาล์วมาแล้วเดี๋ยวจะทำฝาสูบให้ ช่างทำเองนะฝาสูบนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกไอ้ที่ทำฝาสูบมันก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย นะช่างให้ดูนะ ก็ก็มีแท่นตัวนี้ตัวเดียวแหละช่างก็ทำได้อยู่นะ ตอนนี้ สถานที่มันรกหน่อยเพราะช่างไม่มีเวลาจัดว่าจะจัดงานก็เยอะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูอ่า <coughs> เสร็จไปแล้วอันนั้นนะคือคูโบต้าเก้าห้า นะเจ้าของวิ่งหาชาร์ปจนสามวันสี่วันแล้วซื้อชาร์ปมาสามสี่ชุดแล้วใช้ไม่ได้เลย อันนี้ก็คืออ่ะเนี่ย <coughs> นะ อันนี้ แล้วเดี๋ยวให้ไปดู แล้วช่างต้องจัดการเองก็จบเลยวันเดียวเจ้าของเขาหาอะไรไม่ได้ อันนี้ก็ติดเครื่องไว้ นะ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เก้าห้านะเนี่ยเสร็จแล้ว นะนั่นคูโบต้านะ เบาได้กว่านี้ไหมลองดูที่คูโบต้าจะเบาได้ยังไงอืม นะนี่คูโบต้าเขาจะเบาได้ขนาดนี้แหละแต่ว่ามันจะทำไม่เต็มที่หรอกเจ้าของเขาประหยัดงบนะ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วลองเร่งดูนะ อ่าควันก็ไม่มีก็ใช้ได้นะถ้าเร่งดูแล้วไม่มีควันไม่มีอะไรไม่มีด้านไม่มีสะดุดก็คือผ่านนะ น้ำก็ไม่มีดันอ่า ก็สำหรับเจ้าคูโบต้าเอ่อเก้าห้านะ เก้าห้านี่ถือว่าทนนะเพราะว่าช่างอยู่ที่ทำงานเดิมน่ะช่างซ่อมแต่เก้าห้า ก็ใช้ได้เป็นสิบกว่าปีนะซ่อมทีนะสิบกว่านะ แต่ว่าที่ช่างทำงานที่เดิมน่ะก็คือเขาทำงาน เขาเรียกอะไรอ่ะทำทำนาครั้งเดียวอ่ะเออแต่ว่าที่นี่ก็ทำนาสามหนสี่หนนะไม่มีหยุดสามหนสี่หนแล้วห้าหนก็ไม่รู้ไม่เคยหยุดกันเลยก็ทำตลอดนะ อ่าแต่สำหรับเจ้าเก้าห้านี้ถือว่าทนนะ แต่ตอนนี้ช่างจะสรุปนะ อ่าให้มันดับไปมันเหนื่อยแล้วนะ สรุปว่าเอ่อคลิปนี้จะให้เป็น อี พี สามนะก็ติดตามเอ่อหลังจากเสร็จรถไถนะ ช่างก็จะทำรถมอเตอร์ไซค์ต่ออ่ะเจ้าเนี่ยเจ้าของเขามาดูแล้วเมื่อวานเนี่ยเนี่ย นะ เนี่ยที่ลงคลิปไปแล้วถ้าใครได้ติดตามก็จะได้รู้เดี๋ยวจะให้ดูตอนประกอบ เพราะว่าตอนนี้ช่างรอเอ่อเซ็นเซอร์อุณหภูมิเอ่ออุณหภูมิน้ำมันเครื่องอืมพูดเลยไปหน่อย อุณหภูมิน้ำมันเครื่องตอนนี้ช่างกำลังสั่งอะไรอยู่ ก็คือตัวนี้นะ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องเนี่ยคือตัวนี้ ตัวนี้นะ เออเนี่ยมันเตือนรหัสเจ็ดที่บอกไปนะ เนี่ย รหัสเจ็ดอ่าดูคลิปเดียวในคุ้มเลยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถไถอ่าแล้วรถยนต์ออกไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ช่างทำการเนี่ยวันนี้ก็คงจะได้รื้อแล้วแล้วนี่ดินเต็มเลย โอ้โหฝุ่นทั้งนั้นเลยแล้วช่างก็ทำการเปลี่ยนหมดเลยเนี่ยซีลก็ต้องเปลี่ยนรั่วไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยนนะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยไม่รั่วว่าเอาไว้ก่อนไม่ได้ถ้าทำงานกับช่างเนี่ยช่างเปลี่ยนหมดเลยนะพอมาถึงเปลี่ยนไว้ก่อนเพราะว่าเขาไปใช้จะได้จบนะเนี่ย เนี่ยเม็ดเม็ดช้ำๆอะไรเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนออกเลยเนี่ยช่างสั่งอะไรมาแล้วแต่รอตัวเดียวคือเอ่อเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะก็คลิปนี้ช่างขอจบ คลิปเท่านี้นะก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะติดตามก็คือกดกระดิ่งนะ เอ่อถ้าคนไม่รู้กดกระดิ่งยังไงก็ถามคนข้างๆว่าเฮ้ยกดกระดิ่งติดตามช่างชาติเขาเขากดตรงไหนนะถ้ากดติดตามช่างชาติแล้วช่างชาติจะได้ทำคลิปต่อไปเพราะว่าตอนนี้นะงานก็เข้าเยอะถ้าคนไม่ไม่มีคนติดตามช่างชาติเขาคงจะต้องทำงานก่อนเพราะว่าจะได้ไม่คงไม่มีเวลาลงคลิป แต่ถ้ามีคนติดตามปั๊บช่างชาติก็จะเฮ้ยคนติดตามเยอะว่ะเราต้องทำคลิปแล้ว เพื่อจะได้เอ่อมีอะไรใหม่ๆเนาะ จะได้ดูกันว่าช่างชาติจะทำอะไรอีกช่างชาติทำได้หลายอย่างเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเออก็กดติดตามหน่อยแล้วกันนะ คนดูเยอะนะคนดูเยอะเกือบแสนแล้ว แต่คนติดตามสามร้อยกว่าเองนะ ก็ต้องดูคนติดตามด้วยเพราะว่าช่างชาติก็ไม่มีเวลาหรอกตอนนี้งานเยอะบางทีจะถ่ายคลิปโอ้โหจะถ่ายคลิปมันต้องใช้เวลาไง มันก็ต้องแบบ เออ ลูกพี่เขาก็จะต้องมาช่วยทำงานเนาะมาช่วยทำงานก็จะให้ จะให้ถือกล้องถ่ายมันก็ไม่ได้ต้องช่วยกันสองคนอ่ะหรือตรงนี้ก็รื้อตรงนั้นรื้อคันนั้นก็รื้อคันนี้ละ มันก็ต้องแยกย้ายกันทำงานจะตั้งกล้องก็ไม่สะดวกนะ ก็เอาว่าติดตามกดกระดิ่งนะ เอ่อกดไลค์กดแชร์ ให้ช่างชาติมีผลงานนะ นี่ก็วันนั้นก็เข้าไม่ใช่วันนั้นเราเมื่อวานนะเข้ามาอีกคันนะเนี่ยเนี่ยให้ดูลืมบอก เนี่ย เนี่ยเข้ามาเมื่อวานเนี่ยนี่คือไอ้ยันม่าเหมือนกันนะ อันนี้เขาเรียกเจ้าโลกนี่ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเจ้าโลกจริง นะ อันนั้นคันนั้นเสร็จไปแล้วนู่นนะอยู่นู่นนู่นไอ้คันนี้มาอีกแล้ว นะ อ่าก็คลิปนี้ก็ อี พี สามนะติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะติดตามช่างชาตินะก็ไม่มีอะไรก็เท่านี้แหละ ขอบคุณครับพี่น้อง